เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมในช่อง Regene_slot มา ทุน 5,000 กลับมาจังเว2จะเปลี่ยน50เลยมันก็จะเกินไปไหมเอาสัก30ก่อน ไปก่อนที่50หมุนแล้วกัน
中原一点红。
โอ้มาจงเวนี่
两倍，白板，
ไม่ได้เข้ามานานมากเลย หลังๆมานี่ เมื่อก่อนมันก็เป็นเกมที่น่าเล่นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ กลายเป็นเกมแบบ จากน่าเล่นกลายเป็นเกมน่าเกลียดอะ หมุนไปนี่กว่าจะเข้าฟรีนี่ก็โอ้โหหากันไปเถอะ พอเข้าไปแล้วเกิดอะไรขึ้นไหมพอเข้าไปแล้วเกิดอะไรขึ้นนะ ก็น่าจะรู้กันอยู่ เข้าไปก็ไม่จ่าย จากน่าเล่นกลายเป็นน่าเกลียดอะ
白板，
ปรับจนน่าเกลียดเกินไป ถ้าเกิดพอจะเข้าฟรีง่ายมันก็ยังไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
红中，
แต่นี่เข้าฟรีก็ยาก
白板，
พอเข้าไปไม่จ่ายอีก เดี๋ยวลองมาดูกันว่า
中原一点红。
มันปรับปรุงตัวหรือยัง ครับก็มาดูกัน
白板，
ทำไปเล่นทุนนี่ก็ หายไป จะ1,000แล้วนะ เบ็ด30เนี่ย โอ้โห เบ็ด30แค่50หมุนทุนหายไป1,000 กว่าบาท
白板，
โอ้โหมึงนี่มันแบบว่า จริงๆเลยว่ะ มาจองเว เส้นทางแห่งมาจองเอาไปอีก50หมุน ก็ เดี๋ยวจะลองไต่ขึ้นไปดูครับ ว่า ทีละ50หมุน
八万，
นี่ขนาดเบ็ดยังไม่ถึง 1% ของทุนเลยนะเนี่ย
8万，
ไม่ใช่ถึง 1% เบ็ดทีละ 1% ไม่ใช่ไม่ถึง 1% พูดผิด
两倍
นี่ขนาดเบ็ดทีละ 1%นะเนี่ย
中原一点红。
มันยังทำได้แบบว่า
两倍
ทุนหายวับหายวับหายวับอย่างเดียวเลย
8万，两倍
โอ้โห เต็มกระดานเลยนะแต่ก็ไม่แม้แต่จะ big win
两倍三倍
ก็เล่นไปถอนหายใจไปอ่ะก็ลองคิดเอาแล้วกันครับเพื่อนว่า
两倍
มันขนาดไหนไอ้มาจองเวนเนี่ย เส้นทางแห่งมาจองเนี่ย
中原一点红。
两倍
มันขนาดไหน
三倍
ไม่ได้หมายถึงเล่นมันนะ
五倍
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่าเล่นมันขนาดไหนนะเอาหมดละ หมดแต่บ่นหมดแต่แพร่มเอาไปอีก50หมุนนะ เนี่ยรอบนี้ก็น่าจะหมดของจริงแล้วล่ะ
红中，两倍，
八万，
两倍，两倍，
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวถ้าเกิด มันยังไม่มีอะไรมานะ
两倍，
ยังไม่มีอะไรนะ
红中，
两倍，
จะเติมมาสู้อีก สักหน่อย
两倍，
ดูเลยว่า
两倍，
จะดูใจมันที่ว่า
白板，
两倍，
ถ้าเกิดเติมสู้เนี่ย มันจะสู้ได้ไหม ไอ้มาจองเวนเนี่ย
三倍，
中原一点红。
โอ้โห หนักหนักบอกเลยหนักหนักหนัก
两倍，
หนักเลยอะ
三倍，
八万，
五倍，
ไม่มี big win เลยนะครับตั้งแต่เล่นมา กี่หมุนเนี่ย 300กว่าหมุนวะ
红中，
น่าจะ100กว่าหมุนมั้ง
两倍，
ถ้าเกิด bet 50 bet 50ถ้าเกิดผม bet 50นะ มันก็แค่ 1% ของทุนผมนะก็แต่ก็น่าจะหมดไปนานแล้วล่ะถ้าเกิด bet 50 ตั้งแต่เริ่มอ่ะ
中原一点红。
八万，
นี่ขนาดไม่ได้เริ่ม bet 50ตั้งแต่แรกนะเนี่ย
两倍，三倍，
โอ้
两倍，
เข้าฟรียากขนาดนี้ เข้าไปจะจ่ายให้สัก1,000เท่าไหม
两倍，
หรือ 2,000 ฟรีเกมหายากขนาดเนี้ย
两倍，
เข้าไปมันแบบว่า
中原一点红。
เอ้ย เข้าฟรีเกมหายากจังเลยเอาไปสัก1,000เท่าอย่างเงี้ยเป็นพอมันพอจะเป็นไปได้ไหม
两倍，
ฮะ PG มาจองเวเนี่ย
两倍，
ไอเกม PG เนี่ย
两倍，两倍，两倍。
จะไม่มี big win สักครั้งก็ให้มันรู้ไปดิวะ ครับ ดูเอา มันจะไม่มี big win สักครั้งก็ให้มันรู้ไปเลย
中原一点红。
两倍，两倍，
红中，
两倍。
เออ ไม่มีจริงด้วยวะ อ่ะ เดี๋ยว แป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง มาแล้วไป เมื่อกี้200หมุนแล้วนะประมาณโดยประมาณ มันไม่ถึงหรอกแต่มันก็น่าจะเกือบแบบ170 180ไหมเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวมาดูดิรอบเนี้ย มันจะเข้า free spin สักครั้งหนึ่งไหมทุน10,000กับอี bet 100เนี่ย แค่ 1% ของทุนเนี่ย แต่ก็อย่าเพิ่งไปหวังเลยนะครับไอ้ free spin อะ เอาแค่ข้างนอกเนี่ยหา big win ให้เจอก่อน มันจะมีไหมสัก big win หนึ่งอะแบบ
中原一点红，中原一点红。
เบิ่มเบิ่มอะ อยากได้ big win แบบเบิ่มเบิ่มอะ มันจะมีสักทีไหม
八万，
อะไรไป2จุดไม่มายังไงมีวาย มีวายก็ไม่ได้ใช้กูงงกับมึงมากเลย
两倍，
八万，
เอ้ยโอ้นึกว่าเข้าตกใจ
两倍，三倍。
มาวะ กี่หมุนวะเนี่ย ผมไม่รู้แต่ทุนหายไปประมาณ
爽手啲啦，蚊都瞓啦。
1,100ครับ
八万，
มีห้าจุด
中原一点红。
มีวายแถว2มี3จุดต่อ
发财。
2.1มีไหม โอ้ไม่มี โอ้ big win ว่ะ โอ้โห ได้ big win นะครับเพื่อน อ่ะ นึกว่าจะแบบเงียบกิ๊บอะ ยังไงจะ ได้กำไรไหมเนี่ย มี2จุด มี5จุดต่อ
白板，
มีวายแถว2ได้ใช้ปะ ไม่เอ้ยได้ใช้ว่ะ
中原一点红。
มีอะไรต่อไหม โอ้ไม่มี ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
中原一点红。
มีวายแถว3 2เหรียญได้ใช้เอ้ยโอ้โหเต็มหลังว่ะ
6倍，
มา โอ้ยโอ้หนัก โอ้หนัก โอ้โหหนัก เอ้ยมี อักษรสีเขียวเท่าไหร่โอ้ 1,500 ก็ไม่ได้หนักครับ สุดท้ายเนี่ยขอดีๆได้ไหม มีอะไรอ่ะ เออ ปึ๊บ เรียบร้อย 7,000ได้กำไร ขออีกฟรีนึงได้ไหม อ่ะขอดูอีกฟรีนึง อ่ะ เมื่อกี้นี้มัน900ประมาณ30กว่าหมุนใช่ไหม30กว่าหมุนเข้าฟรีเดี๋ยวอันนี้ของใหม่ อ่ะโอเค
东园一点红。
รอบแรกประมาณ30กว่าหมุน สำหรับเบ็ดร้อยที่เติมเข้ามาสู้ใหม่นะครับเดี๋ยวรอดู รอบนี้จะรอดหรือจะหมด อ่ะ โอ้ไม่เข้า
东园一点红。
เมื่อกี้ก็ยังดีนะครับจ่ายมา70เท่า โอ้โห หาฟรีก็ยากเข้ามา70เท่า โอ้โหกูจะรั่ว
白板，
东园一点红。
ขึ้
东园一点红。
น 20,000ได้ไปเลยเพื่อน ไม่ต้องเข้าฟรีก็ได้แต่ถ้าเกิดเข้าฟรีได้ก็ดี
东园一点红。
แต่ขอขึ้น 20,000อ่ะได้ไหม ยาววะ
两倍
เออ
八万，
มีอะไรต่อไหม ไม่มี
两倍
ทำไม ผมรู้สึกว่า ความรู้สึกเลยนะว่า เหมือนจะหมดยังไงไม่รู้อะ เหมือนจะไม่ได้เล่นอย่างเงี้ย
东园一点红。
两倍，八万，
东园一点红。
ยังไง
两倍，
ความรู้สึกผมนะมัน ลางสังหรณ์แล้วกันลางสังหรณ์
两倍，
ลางสังหรณ์มันบอกว่า
八万，
เหมือนจะไม่ได้เล่นฟรีที่2ว่ะแต่ก็แบบว่า
三倍，
เผื่อมันจะแบบผิดไงฟรีเผื่อมันจะแบบว่า ลางสังหรณ์เกิดการผิดพลาดอย่างเงี้ย
八万，两倍，两倍，两倍，
东园一点红。
两倍，
ยังไงสิ
两倍，
โอ้ โอ้โห
八万。
บทจะว่าวก็ว่าวยาวเลยเพื่อน อ่ะ มีข้างบนมีอะไรไหม สักตัวไม่มี นึกว่าจะมีตัวที่3ลงมา อือหือ อ่ะกูจะดูใจมึงดิ
红中。
หงจุ้ง เล่นมาตั้งนานเพิ่งได้ยินหงจุ้ง โอ้โห
中原一点红。
ไอ้เชี่ยน้ำแตกกระจายน้ำหมดตัวแล้วมั้งว่าวขนาดเนี้ย
8万。
ยังไง โอ้ยอักษรแดงหนึ่งไม่มาครับเมื่อกี้ ถ้ามาก็พอจะได้ลุ้นอยู่ ไม่มาเลยดิ
白板。
อือหือ
发财。
มีอะไรไหมเนี่ย มี2จุด2จุดอีกแล้ว
两倍
โอ้ โอ้2ตัวไม่ใช่2ตัว1ตัวว่ะ ตัวที่3อยู่ไหนเนาะ
白板。
ตึ๊บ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  โผล่มาทีละตัว2ตัวตัว2ตัว
红中。
中原一点红。
อ่ะอันนี้ จดไว้ก่อนนะครับอุ้ย2ตัวว่ะ จดไว้ก่อน150หมุนเมื่อกี้นี้ อ่ะอันนี้เบ็ด200
两倍，三倍，
เข้าก็เข้าไม่เข้าก็หมดซะ
两倍，红中，两倍，三倍，
อืม
白板，两倍，三倍，
โอ้โหยวาย3แถว
两倍，红中，
โอ้โห3,000ว่ะ
三倍，
มีหงจุ้งมีแดงแถวหนึ่งแต่ก็ไม่บิ๊กวินนะครับ
两倍，
เพราะ ไม่มีตัวคูณเฮียอะไรเลยคูณแค่2
两倍，三倍，
ต่อชีวิตได้อีกหน่อย
白板，两倍，
ยังไง3มี3จุด มีอะไรเปล่า อีกตัวเดียว โอ้โหไม่มา โอ้ยเสียดายมากเลยครับเมื่อกี้นี้ scatter 2ตัว ลายแตกทั้งแผงตัวที่3ยังไม่ลงเลยอะ เอ้ย มาวะ มา bet 200มา เอาจ่ายสักเท่าเมื่อกี้นี้ก็ได้70กว่าเท่าอ่ะ ได้เลิกเลย จะจ่ายปะล่ะ จ่ายไหมอ่ะ มีอักษรจีน
八万。
โอ้ ลายมึงซึมมากเลยมาจองเว ลายซึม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 เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย
红中。
เอามีหงจุ้ง640 บาท มี2เหรียญ มีอะไรไหมอ่ะโอ้ไหลต่อไม่ได้มันไม่ไหลให้ครับ ทำไงได้ อ่ะมี2ขีด โอ้ ดูดิ เนี่ยเพิ่งได้5เท่าเนี่ยใน free spin เนี่ย
中原一点红。
มี2ขีด2ขีดมีสี่เหลี่ยม โอ้โห มันก็จะเกินไปนะเพื่อน อ่ะ มีอะไรไหมตัวง่ายๆทั้งนั้นเลย อ่ะมี2จุด โอ้ อย่าบอกว่าจ่ายแค่นี้ว่าวปะล่ะเหมือนสุดท้ายอ่ะ ไม่ว่าวว่ะ อ่ะมีไพ่ได้ไหมพอได้ไหม
白板。
2,400พอได้อยู่2ขีด เฮียดอกนี่แหละ เท่าไหร่
红中。
5,800มีข้างหน้ามีไหม โอ้โห8560นะ ไปพอ
等我諗下先，爽手啲啦，蚊都瞓啦。
พอ มาเล่นมาจังเวนี่ก็ถึงก็ต้องถอนหายใจอะครับ นี่ผมเพิ่ม bet นะถ้าเกิดไม่เพิ่ม bet นี่ไม่ได้กำไรนะ ถ้าเกิดได้ bet 100เมื่อกี้นะเล่น
等我諗下先，爽手啲啦，蚊都瞓啦。
bet 100อะ มึงบ่นเฮียอะไร อีเวน นี่ถ้าเกิดผมไม่เพิ่ม bet นี่ก็ไม่ได้กำไรนะนี่ได้กำไรเพราะเพิ่ม bet นะ ก็ทุน 5,000 บวก 10,000 ก็เป็น 15,000นะครับกำไร 2,800 อ่ะ ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันคลิปนี้ มาเล่นมาจองเวแล้วเหนื่อยว่ะ ท้อบอกไม่ถูก ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ ถ้าเกิดใครถูกใจก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย